ยามค่ำยามมืดมาราตรี คืนนั้นมีสภาดนตรีพิเศษโอลา โคมไฟใหญ่น้อยติดประดอยห้อยแสงแรงจ้า หมู่มวลประชา ร่วมใจพาเฉลิมฉลอง พร้อมรับขวัญกุมารราหุล โอรสคู่บุญพระบาทจอมราชทั้งสอง นวลนางสนมล้วนเลอชมเหลือลำงามผ่อง ร่ายรำรำร้องตามเสียงปี่กลองก้องดัง ประโลมเร่งเร้ามหาบุรุษ เพื่อฉุดหาไทยให้หลงไหลเสน่ห์แห่งนา ติด รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพลางมิให้ทรงวางว่างเว้นเป็นอยู่อาจิน ใจพระมหาบุรุษยามนี้ไม่ ใยดีทุกสิ่งสัพพะโภคิน มุ่งทางหลุดพ้นสู่นิพพานทุกอันสูญสิ้นตัดห่วงมนทินดินเข้าบรรทม ทันที หมู่เหล่านวลนางนั้นยังร่ายรำยังนำร้องรำกันรื่นเริงปีของกลองรับ ดีดสีขยับประบันเทิงร่ายรำทะลวนดำเกิงลีลาชั้นเชิงพาเริงสรานยวนให้เจ้าชายนั้นเริงรม สุขสมกามาดวงมานดื่มด่ำเบญจกามคุณให้หลงมุนเมามัวชั่วกาล เห็นว่าเจ้าชายนั้นทรงหลับไป ไม่สนใจใยดีที่ขับขานจึงหยุดฟ้อนลงนอนพัก เหนื่อยนักพักแรงโดยทั่วกัน หลับไปในราตรีการดังไรวิญญาณกันดารชีวีเกลื่อนกลาดเต็มราชวัง คับข้างล้วนนางนารี เกยกายนอนกองกลางกอนหยุดฟ้อนนอนกลางราตรี สมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ทรงตื่นจากนิทรารมณ์ในยามดึกสงัด ได้ทอดพระเนตรเห็นนางสนมทั้งหลาย นอนเกลื่อนกลาดหลับไหลในลักษณะอันวิปริตผิดกว่าแต่การที่ผ่านมา ท่ามกลางดวงประทีปอันสว่างไสวไปทั่วปราสาทนั้น บางนางนอนกัดฟัน บางนางนั้นนอนน้ำลายไหล บางนางผ้าปิดกายหลุดลุ่ย บางนางนอนละเมอ บางนางนอนเผยออ้าปาก อันผิดไปจากธรรมดาที่เคยพบเห็น ซึ่งเหตุอันเทพยดาบันดาลให้เป็นไป พระองค์ทอดพระเนตรไปทางใด ก็เสมือนเรือนอาศัยในป่าช้า ไม่น่าโสมนัสหรรษาแต่อย่างใด กลับทำให้ทรงมีพระทัยเบื่อหน่ายยิ่งขึ้น จึงตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยวในขณะนั้นว่า
เราจะออกบรรพชาณราตรีนี้
จึงจัดแจงแต่งองค์ทรงพัตราภรณ์เสียบซ่อนพระขรรค์มั่นคงแล้ว ก็เสด็จมาณทวารปราสาทแล้วตรัสถามไปว่า
มีผู้ใดอยู่ข้างนอกบ้าง
ขณะนั้น นายฉันนะซึ่งนอนอยู่ภายนอก ได้ยินพระสุรเสียงจึงกราบทูลว่า
ข้าแต่พระลูกเจ้า ข้าพระพุทธเจ้านายชนะ อยู่รักษาพระองค์ตรงนี้พระเจ้าค่ะ
ดีแล้ว ถ้าเช่นนั้น ท่านจงไปผูกม้าให้เราโดยเร็ว เราจะออกบรรพชาในคืนนี้
พระสั่งเสร็จเสด็จพลางมายัง ห้อง โชมละอองพิมพา พระราหุล เห็นเทวีวางกรอ่อนละมุน โอบการุณอุ่นอายให้พระกุมาร ทั้งสองเรียงเคียงองค์ลงใส ญาติทั้งนุชนาถราชบุตร สุดคำขาน จะเอื้อนเอ่ยออกโอดพจมาน ให้ติดตันภายใน หทัย ตน ราตรีนี้พี่มาลาพิมพา เจ้า มิมีคำนำกล่าวเล่าเหตุผล วานคณิษฐายาระคายในกมล โสกามนมองไม่ หทัย ราน ไปครั้งนี้ใช่ประวิงทอดทิ้ง เจ้า เพื่อหาใหม่แล้วลืมเก่าเจ้าจอมขวัญ แต่ไปเพื่อบำเพ็ญพระโพธิญาณ ได้ดับทุกข์ตลอดกาล นิรันดร จะเอื้อมก่อนมากอดลูกก็จะถูกแม่ คงตื่นแน่ทั้งสองคน บนบรรจทน ได้แต่เพ่งเล็งแลงแม่อรชรสวงสะท้อนสถานไป ไม่สิ้นเลยจะเชยปรางนางชิด จุมพิษพัก เป็นสัญลักษณ์บอกลา พิมพาเอ๋ยว่าตื่นมาพบพัสดางจะลาเลยแม่สามเชยคงเอ่ยคำพร่ำพิไร มิยอมให้ออกไป เป็นบรรพชิต แม้ชีวิตแม่แดดิน สิ้นตักใส แม่เรายืนยันมั่นจิต มิเปลี่ยนใจ แม่คงขอตามไป ในดงดอนมิมีสิ่งใดแขวนไว้แทนหน้า มิได้กอดอำลาแม่มิ่งสมร มีแต่ราหุลบุตร สุดอุทรฝากกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงสอนแทนสืบไป มิมีพวงดอกไม้ มาลายรื่นฝากไว้แทนยามตื่นตอนก่อนสาย มิมีผ้าเช็ดหน้า ซับชนละนาย มีแต่ใจนี้มา อำลาพิมพ์ อย่าโศกเศร้าเฝ้ารำที่ไรร้องน้ำตานองปรางหยด อย่าถูกทนิน อย่ากำสดทดท้อเลยนอพิมพ์ เช็ดชนละในที่ไล่ปริม เถิดพิมพา แม้นราหุลถามหา บิดาไปไหน จงยิ้มปลอบแล้วตอบให้ สิ้นกังขา ว่าพ่อไปหาอริยทรัพย์ข้านับคณาด้วยมาทุรสวาจา ณพิมนวล แล้วน้อมนำอำลาพระปิตุเรศปรางปราสาทราชนิเวศ เขตสงวนพระมาตุชาคณาญาติอำมาตย์ทั้งมวลกำนันสนมกรมในทวนล้วนมากมี แม้นหากได้โมคธรรมอันจำรัด เป็นสมบัติครองใจ ได้สุขสี จะย้อนมาโปรดธรรมนำชีวี พ้นวิธีแห่งทุกข์ ในหทัยแล้วตัดใจออกจาก หลากพันธะ ลงปราสาทพบนายชนะ ดังมั่นไม้ ขี่มากันทกะ มโนมัยนายชนะก็ห่างมาไป ไม่ห่างองค์ถึงทวารบานใหญ่ ปิดไว้สนิท เทพบันดาลทวารที่ปิด เปิดโล่งโถงมากันทกะควบทยานหานทนงเอ้ยหานทนงมุ่งตรงไปจนพ้นเขตเวทวิไล ดังใจปองเอ่ย ครั้นเมื่อเสด็จออกพ้นเขตนครกบิลพัสแล้ว พญาวัสวดีมารผู้มีใจบาป ได้เห็นเจ้าชายสิทธัตถะจะออกบรรพชา อันจะเป็นหนทางให้เจ้าชายนั้นหลุดพ้นจากอำนาจของตนไปได้ จึงออกแสดงตนลอยอยู่บนอากาศ กระทำเสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้มีความปรารถนาและหวังดี พญามารยกมือขึ้นแล้วกล่าวว่า
ดูก่อนเจ้าชายสิทธัตถราชกุมาร ท่านอย่าได้รุ่มร้อนเร่งรีบออกบรรพชาเสียในขณะนี้เลย รออีกเจ็ดวันเท่านั้น ทิพยรัตนจักรก็จะมาปรากฏขึ้นแก่ท่าน แล้วท่านก็จะได้เป็น พระบรมจักรพรรดิเสวยมหาสมบัติเป็นอิสราธิบดีมีมหาทวีปทั้งสี่เป็นขอบเขต ขอท่าน จงเสด็จคืนกลับสู่พระนครเถิด
ท่านเป็นใคร
เราคือวัสวดีมาร
ดูก่อนพญามาร แม้เราจักทราบว่า ทิพยรัตนจักรจะบังเกิดขึ้นแก่เราก็ตามที แต่เรานี้ไม่ต้องการบรมจักรพรรดิสมบัติทั้งปวงนั้น เพราะมหาสมบัติเหล่านั้น ล้วนแต่ตกอยู่ในอำนาจของไตรลักษณ์ไม่อาจจักนำพาผู้เสวยหลุดพ้นไปจากกองทุกข์ได้
ฝ่ายพญามารก็ขุ่นแค้นผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรไว้ว่า
เอาละ เราจะคอยติดตามดูวาระจิตของเจ้าชายผู้นี้ต่อไป หากเมื่อใด ดวงจิตถูกกิเลสเข้าครอบงำ ทำให้จิตติดอยู่กับกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก เราก็จะได้โอกาสเมื่อนั้น
ดังนั้น พญามารผู้นี้จึงคอย